บพท พลังความรู้ พัฒนาคน พัฒนาพื้นที่
เรื่องคนจนเนี่ยพูดกันมาช้านาน สิ่งที่เราต้องขบให้แตกคือจุดคานงัดของคนจนมันอยู่ที่ไหน พอเรารีวิวทั่วโลกเลยนะครับ จีนเนี่ยเขาตอบสามคำถาม คนจนอยู่ที่ไหน จะช่วยเหลือได้ยังไง ให้ตรงกับบริบท แล้วจะทำให้ความยั่งยืนมันเกิดได้ยังไง สามคำถาม พอมารีวิวบริบทประเทศไทยนะ พี่น้องประชาชนเรายังยากไร้นะ ชุมชนยังยังต้องการความช่วยเหลือ เดี๋ยวดูตัวเลข ความน่ากลัวอย่างที่สองซึ่งซึ่งซึ่งก็ไม่อยากจะพูดนะ แต่ก็ต้องพูด เวทีวันนี้เป็นเวทีวิชาการ เวทีแห่งความเป็นกลางนะฮะ เราเจอคนอยากจะจนเยอะ เป็นเป็นแฟกต์เป็นข้อเท็จจริง บ้านเมืองเราใช้เกณฑ์เฉพาะเกณฑ์ความยากจนที่เป็นรายได้ไม่พอครับ เราไปเจอบ้านที่หรูหรามาก แต่อยู่ในสวัสดิการภาครัฐ เพราะไม่ได้กรอกข้อมูล หรือเขากันเข้าถึงข้อมูลที่ที่ที่เป็นแฟกต์ของเขา โทษเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงทำให้แบบนี้มันเกิด dynamism เกิดพลวัตของการเปลี่ยนแปลง พอเราเอามาวิเคราะห์เราจึงมีระบบที่เรียกว่า พี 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 Connect ไม่ใช่วิเคราะห์ฐานปัญหานะครับ วิเคราะห์ฐานทุน ฐานทุนห้าด้าน พอเราเจอฐานทุนเนี่ยเขาเชื่อไหมฮะเขาด้อยการศึกษา แต่เขามีพรรคพวกเขามีเครือข่าย ฐานทุน เขาไม่มีเครือข่ายเขาด้อยการศึกษา แต่เขามีฐานทุนทรัพยากร อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าเราไปทำจากฐานทุนมันก็จะเกิดโมเดลแก้จน แล้วโมเดลแก้จนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดมรรคเกิดผลนั่นแหละ ระบบส่งต่อความช่วยเหลือเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความร่วมมือ แน่นอนครับทำความร่วมมือเฉพาะส่วนกลางไม่พอหรอก แต่ต้องเปิดนะ ต้องเปิด ต้องทำให้กระทรวงทบวงกรมเขาเปิด แต่ในขณะเดียวกันในพื้นที่ที่เป็นสจพจังหวัดเนี่ยก็ต้องทำ ทำอะไรครับ ทำความร่วมมือที่เรียกว่า กลไกความร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน strengthen สจพของจังหวัดนั่นแหละ ใช้กลไกเดิมของเขาแล้วใช้มหาวิทยาลัยเข้าไป approach เอาข้อมูลมาหมุน ฟั่นเกลียวด้วยข้อมูล ส่งต่อความช่วยเหลือกัน เชื่อไหมครับว่าเจอคนจนไป จากตัวเลขที่ พี แมป รายงาน หกสิบสอง เนี่ย คนจนใน ยี่สิบ จังหวัดเนี่ย สองแสนสี่หมื่น กว่าคน เราเจอแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ณ ตอนนี้นะวันนี้ แปดแสนสองหมื่น คน ซึ่งก็ไม่แปลก ด้วยสถานการณ์ที่หนุนซ้ำในภาคใต้มีน้ำท่วม มีฝนแล้ง คำถามคือแล้วคน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างสุดจำแนกออกมาทั้งคนจนดักดานและคนจนหนี้สินเราจะทำยังไงกับเขา จากฐานทุนเนี่ย เราส่งต่อความช่วยเหลือก่อนอันนี้เร่งด่วนอันนี้รอไม่ได้ จะรอให้เกิดโครงการวิจัยเกิดไม่ได้ เจอปุ๊บต้องส่งเลยโดยเฉพาะคนจนซ้ำซาก จนเรื่องอะไรต้องส่งเลยเชื่อไหมครับว่ามีท่านรองผู้ว่าเนี่ยไปร่วมสำรวจกับเราในบางจังหวัด เรียกสาธารณสุขจังหวัดเรียกเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาทันทีเลย น้ำตาน้ำหูน้ำตาไหลคนไปสำรวจก็น้ำหูน้ำตาไหลนิสิตที่ไปสำรวจนะครับไม่ขอรับเบี้ยเลี้ยง ไปเจอความยากแค้นของพี่น้อง อย่างนี้เป็นต้นเราจะทำยังไงให้คนจนเข้าไปอยู่ใน value chain ของการผลิตในพื้นที่ของ value chain ที่เป็น value chain ใหม่ที่เป็นโอกาสของของพื้นที่อันนี้คือความยั่งยืน ปีนี้เราจะทำยุทธศาสตร์แก้จน ทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเราจะมีอำเภอหรือพื้นที่หนึ่งซึ่งเคลียร์คนจนได้ทั้งอำเภอทั้งตำบล เพื่อทำให้เห็น dynamism ของการแก้ปัญหาความยากจนที่เป็นวงรอบการเรียนรู้ มี feedback loop
บพท พลังความรู้ พัฒนาคน พัฒนาพื้นที่